สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้นำคำกล่าวสุนทรพจน์ของ Oprah Winfrey มาฝากกันนะครับ ซึ่งคิดว่ามันมีพลังมากๆครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆ อยากให้คุณได้ลองฟังกันนะครับ จงถามตัวคุณเองเมื่อคุณตื่นนอนว่าคุณเป็นใคร คุณเป็นใคร คำตอบของคุณคืออะไร และแน่นอนว่าคำตอบของฉัน ฉันคือลูกรักของพระเจ้า ฉันคือสิ่งที่เป็นไปได้ ฉันเกิดจากทุกสิ่งที่เป็นไปได้ ฉันเกิดจากทุกสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบและประสบความสำเร็จเท่านั้น เมื่อคุณตื่นนอนมาคุณพูดอย่างนี้หรือเปล่า คุณได้เชื่อมทุกสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมด สู่หัวใจสู่ความคิดของคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจงบอกตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมดสำหรับฉัน ไม่ว่าฉันจะต้องการอะไร ฉันก็ประสบความสำเร็จ และตัวฉันไม่ได้ต้องการแค่การประสบความสำเร็จในโลกใบนี้ แต่ฉันต้องการการเติมเต็มของชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนอกจากฉันจะประสบความสำเร็จแล้ว ฉันก็ยังสามารถที่จะเติมเต็มกับจิตวิญญาณของตัวเองได้ จงบอกกับตัวเองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณพูดอย่างนี้ตลอดเวลากับตัวคุณทุกๆเช้าที่คุณตื่นนอน คุณกำลังสร้างพันธสัญญากับตัวเองว่าคุณคือคนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อตื่นขึ้นมา คุณจะต้องปฏิบัติตามกฎนี้ คือพูดกับตัวเอง เมตตาต่อตัวเอง ใส่ความทรงพลังกับตัวเองในทุกๆเช้า และเมื่อคุณเนี่ยสร้างพันธสัญญานี้ คุณจะสามารถมั่นใจว่าคุณจะสามารถฝันถึงความฝันที่คุณต้องการได้ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มีความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จและร่ำรวย แต่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะมีความมั่นใจได้ ความมั่นใจเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถึงเซลล์ในร่างกายเรา ไม่สามารถเข้าไปถึงเซลล์แห่งจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จึงมีแต่ความหวาดกลัวและสงสัย คุณจะต้องมีวิสัยทัศน์สำหรับชีวิตของคุณ แม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรก่อน แม้ว่าคุณจะไม่รู้ว่าทิศทางที่คุณจะไปคืออะไร เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคุณจะต้องเอาตัวเองเนี่ยขึ้นรถให้ได้ก่อน แล้วค่อยขับรถออกไป แล้วค่อยไปยังจุดต่างๆที่คุณอยากจะไป เพราะฉะนั้นคนส่วนมากอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะไปเลย แต่ยังไม่ขึ้นรถด้วยซ้ำ คุณจะต้องขึ้นรถให้ได้ แล้วนั่งอยู่ในที่นั่งของคนขับของคุณ เพราะว่าคุณเป็นเจ้าของชีวิตของคุณเอง ถ้าคุณเนี่ยไม่ใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ ถ้าคุณเนี่ยไม่ใช้ชีวิตตามที่คุณอยากจะรู้ว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน สุดท้ายคุณก็จะถูกหยุดยั้งโดยสังคมโดยโลกภายนอก จงถามคำถามกับตัวเองให้บ่อยครั้งว่าคุณเป็นใคร คุณต้องการอะไรกันแน่ คุณต้องการชีวิตแบบไหน พื้นที่แบบไหนในชีวิตที่คุณต้องการ อันดับหนึ่งคือคุณต้องการอะไร อันดับสองคุณต้องการอะไร คุณจะต้องรับใช้ตัวเองที่จะสื่อสารกับตัวเอง และหลังจากนั้นจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณว่าอะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ แต่ทุกคนก็สามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้ เพราะว่าความยิ่งใหญ่ถูกกำหนดโดยสิ่งที่คุณเลือก คุณอยู่ในฐานะผู้เลือกหรือเปล่า หรือว่าใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อกันแน่ ตอนนี้เราทุกคนเนี่ยอยู่ในโลกที่ต้องการเนี่ยมีชื่อเสียง ต้องการคำชื่นชม การยอมรับ เพียงแค่การมีชื่อเสียงเนี่ยเราคิดว่าเป็นการที่ทำให้คนเนี่ยรู้จักเราหรือว่าเรามีคุณค่า แต่ความจริงทั้งหมดนั้นจะหายจางไป เพราะว่าทั้งหมดจริงๆแล้วคุณต้องยอมรับตัวเองซะก่อน ก่อนที่คุณเนี่ยอยากจะให้คนอื่นเนี่ยเขายอมรับคุณ การมีชื่อเสียงเป็นสิ่งที่ดี แต่อันดับแรกจงสามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้จากตัวคุณเองก่อน ไม่ใช่ว่าคนอื่นมาบอกคุณว่าคุณยิ่งใหญ่ คุณจึงกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับคนที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ไม่ว่าพวกเขาจะรู้หรือไม่รู้ว่าพวกเขาจะต้องทำยังไง แต่พวกเขาก็จะยังทำ พวกเขาจะมีวิสัยทัศน์ของการลงมือทำ พวกเขาจะสร้างความแตกต่างมากกว่าเพียงแค่ขายสินค้าและบริการ การจะดึงดูดชีวิตในฝันของคุณเนี่ยต้องทำให้แตกต่าง ความคิดของคุณเนี่ยแตกต่างจากคนทั่วไปหรือเปล่า ความเชื่อ ความรู้สึกของคุณแตกต่างจากสิ่งที่คนทั่วไปคิดหรือเปล่า การที่คุณจะผลิตสินค้าและบริการของคุณ เพื่อเข้ามาสู่ช่องทางในออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตาม คุณจะต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของคุณในการที่คุณจะเลือกทำสิ่งที่แตกต่าง และให้ความสำคัญต่อความสำเร็จนั้น และแน่นอนว่าความสำเร็จเนี่ยจะติดตามคุณอย่างดีเยี่ยม ถ้าเกิดว่าคุณใส่ใจกับทุกเรื่องที่คุณทำ การดึงดูดชีวิตในฝันของคุณมันไม่ใช่เพียงแค่การคิด แต่มันหมายความว่าคุณคิดแล้วเอาไปลงมือทำ ลงมือทำอย่างทรงพลังที่สุด ใส่ใจกับเนื้องานคุณ ใส่ใจกับรายละเอียดของคุณ แล้วสิ่งสำคัญคุณก็จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกคนเข้ามา ในธุรกิจของคุณ ในการค้าขายของคุณ คุณจะต้องเริ่มต้นที่จะสร้างความเป็นเลิศให้กับตัวเองก่อน เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพของคุณ จากนั้นใช้วิสัยทัศน์ของคุณ สร้างความแตกต่าง ให้แบรนด์ของคุณ สินค้าและบริการของคุณเป็นเลิศขึ้นมา จงสร้างและผลิตตัวคุณเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน ทำให้ตัวคุณเนี่ยแตกต่างมากกว่าสินค้าและบริการ ทำให้คนจำชื่อคุณมากกว่าสินค้าและบริการ และนั่นแหละครับ จะทำให้คุณดึงดูดทุกอย่างในชีวิตเข้ามาอย่างรวดเร็ว คุณจะต้องกล้าตัดสินใจที่จะเป็นผู้เลือกในทุกๆเรื่องที่คุณอยากจะเป็น จะมีและจะทำ และทุกๆอย่างรวมไปถึงประสบการณ์ที่คุณอยากจะมี จะเป็น คนส่วนใหญ่ชอบใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อ เลยไม่สามารถที่จะได้ทุกสิ่งตามที่พวกเขาต้องการ และที่สำคัญจงกล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นตัวเองมากที่สุด และเมื่อคุณรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร คุณจะแสดงออกแบบนั้นทั้งท่าทาง คาแรคเตอร์ของคุณ และนั่นคือเสน่ห์ที่ดีที่สุดที่คุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาสู่สินค้าและบริการ รวมไปถึงธุรกิจของคุณ และสิ่งที่รู้ก็คือเมื่อคุณเนี่ยกลายเป็นคนยอดเยี่ยมแล้ว ผู้คนก็จะยินดีจ่ายเงินให้กับคุณ คนที่น่าจดจำนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเป็น คนที่น่าค้นหาก็คือสิ่งที่คุณต้องเป็น และไม่ว่าคุณจะเป็นคนอย่างไร คุณจงบอกตัวเองว่า ฉันจะกลายเป็นคนที่น่าจดจำ เพราะฉะนั้นการเป็นที่จดจำ เช่น อีลอน มัสก์ สตีฟ จ็อบส์ หรือใครก็ตาม เมื่อพวกเขาเป็นที่จดจำ คนรู้จักชื่อพวกเขา คนจดจำชื่อพวกเขาได้ คนก็อยากจะซื้อสินค้าและบริการ รวมไปถึงเดินเข้าไปสู่ธุรกิจของพวกเขา เพราะว่ามูลค่าตัวของพวกเขาเนี่ยสูงมากกว่าในแบรนด์ซะอีก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสร้างตัวเองให้แตกต่างจากความเป็นตัวเอง และที่สำคัญไม่ลืมที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อคุณยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะไม่มีใครทำก็ตาม แต่คุณจะยังคงทำต่อไป คุณจะนำสิ่งที่ถูกต้องมาให้กับผู้คนอยู่เสมอ และคุณจะสัญญาว่าคุณจะยืนหยัดและทำมันเพราะอะไร สิ่งสำคัญต่อมาก็คือ คุณจะต้องเคลื่อนไหวทุกการกระทำ จึงจะทำให้คุณเนี่ยมีความสัมพันธ์กับผู้คน เพื่อดึงดูดผู้คนเข้ามาสู่ธุรกิจของคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไร แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นด้วยและสนับสนุน แต่คุณก็จะยังคงทำต่อไป การยืนหยัดเนี่ยจะทำให้คุณ อิมแพค ต่อผู้คน สร้างการจดจำต่อผู้คน และที่สำคัญ คุณคือผู้กล้า กล้าที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบตัวเอง และเป็นต้นแบบให้กับใครสักคน การทำสิ่งที่ถูกต้อง และเลือกสิ่งที่ถูกต้อง คือการทำความเข้าใจกับตัวเองอย่างแท้จริง คือการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง สิ่งที่เราพูดถึงก็คือ การที่คุณเนี่ยทำงานกับภายในตัวเองซะก่อน ก่อนที่คุณจะดึงดูดใครเข้ามา จบทุกอย่างภายในหัวของคุณ จบความรู้สึกทุกอย่างกับตัวคุณ ว่าคุณเนี่ยชอบตัวเอง คุณเป็นใคร และคุณต้องการอะไร จากนั้นส่งความปรารถนานี้สู่ผู้คน ด้วยความรู้สึกและแพชชั่นของคุณ คุณจะสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามา เพื่อสร้างมูลค่าให้กับตัวคุณมากขึ้น มากขึ้น รวมไปถึงสร้างยอดขายได้มากขึ้น ศักยภาพของคนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลเนี่ยจะต้องแลกมากับราคาที่พร้อมจ่าย เช่น เวลาและหัวใจของคุณ คนเนี่ยจะไม่ชอบคุณอยู่เสมอไปเมื่อคุณกำลังยืนหยัดเพื่ออะไรก็ตาม และพวกเขามักจะไม่มีความสุขเมื่อคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่คุณจะไม่สั่นคลอนกับสิ่งนี้ บางคนเนี่ยเขาไม่คุ้นเคยกับความสำเร็จของคุณ พวกเขาก็อาจจะไม่สนับสนุนต่อต้านคุณ พวกเขาก็จะหวาดกลัวคุณ พวกเขากลัวเพราะว่าคุณกำลังสะท้อนกลับอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในตัวของพวกเขา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณยืนหยัดเพื่อตัวเองเพื่อผู้คน วันหนึ่งก็จะมีคนเห็นมูลค่าของตัวคุณ และในระหว่างทางคุณจะต้องมีพลังงานที่สูง มีความคิด ความเชื่อ และอารมณ์ที่สอดคล้องกับความสำเร็จที่คุณอยากได้ การสร้างพลังงานเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธี เช่น ให้คุณเนี่ยล้อมรอบตัวเองด้วยผู้คนที่เติมเต็มจิตวิญญาณให้กับคุณ ล้อมรอบตัวคุณด้วยสิ่งที่เรียกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่คิดคล้ายกัน จนคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมั่งคั่งเหลือเฟือ คุณอยู่กับคนเก่ง คุณก็จะกลายเป็นคนเก่ง เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วคุณจะต้องล้อมรอบตัวเอง ด้วยคนที่เขาเนี่ยมีความมั่งคั่ง เติมเต็ม รู้สึกเหลือเฟือ เพราะว่ามันก็จะทำให้คุณเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน สิ่งต่อมาที่ทำให้คุณเนี่ยมีพลังงานสูงก็คือ ฝึกตั้งคำถามภายในกับตัวคุณ เช่น ฉันอยากจะเป็นใครในโลกใบนี้ ฉันต้องการอะไรกันแน่ ความสัมพันธ์ของฉันกับพลังงานมันสอดคล้องกันหรือเปล่า ในตอนนี้ ประสบการณ์ที่ฉันต้องการเนี่ยมันคืออะไร เมื่อคุณทำเช่นนี้บ่อยๆ โฟกัสของคุณจะจดจ่อพุ่งเข้าสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ